ชาวราศีพิจิกฮะกับเรื่องที่ควรโฟกัสเป็นพิเศษนะครับในช่วงสัปดาห์นี้นะฮะดูชะตาตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับเดือนเมษายนนะฮะเรื่องแรกครับอันนี้โดดเด่นมากนะฮะ มันวันเป็นสัปดาห์ที่ มีอะไรแบบไม่แน่ไม่นอนนะฮะคุณเตรียมความพร้อมเลยเลยว่า อยู่นัดนะครับนัดหมายใครเจอคนเลื่อนนัดผิดนัดใหม่เป็นไปตามที่ตกลงกันไว้นะฮะเรียกว่ามีการสลับปรับเปลี่ยนตารางนัดตารางงานนะครับมันเป็นสัปดาห์ที่ยุ่งเหยิงในเรื่องของเจอคนที่พูดไม่เป็นคำพูดเจอคนไม่ตรงเวลาเจอคนเลื่อนนัดหรือผิดสัญญานะฮะแต่ไม่ใช่แบบโอ้โหทุกอย่างเลวร้ายหมดนะครับมันเป็นภาพรวมว่าเออทำไมสัปดาห์นี้ทำไมมีหลายเรื่องจังที่มันไม่แน่ไม่นอนนะครับข้อต่อมานะฮะ ข่าวดีเรื่องงานนะครับนี่ไม่ว่าบางคนไม่ได้หยุดพักนะฮะในช่วงสงกรานต์ก็มีหรือบางคนที่พักนะครับแล้วก็เริ่มทำงานวันแรกหรือว่าอะไรก็ตามในช่วงในช่วงสัปดาห์นี้ มีดวงเรื่องงานเด่น มีคนช่วยเหลือ มีงานความคืบหน้าไปในเรื่องของการงานที่ดีขึ้นใครที่มีเรื่องทุกข์ร้อนกังวลไม่สบายใจเรื่องงานมันจะมีตัวช่วยแล้วก็เขานึกว่ามีทางออกของปัญหานะครับการเจรจาการติดต่อการต่อรองการซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนสำเร็จ มีดวงเกี่ยวกับเรื่องของ ถ้าใครที่จำเป็นนะฮะจะหาคนช่วยหรือหาอะไรที่แบบอยากทำพิเศษนะครับก็สามารถทำได้ผมเลยมองว่าสัปดาห์นี้มันมีความคืบหน้านะฮะไม่ใช่มีมันมีด้วยความคืบหน้าในเรื่องงานนะครับบางคนแบบเริ่มทำงานวันแรกวันพุธนะฮะอันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับก็กลายเป็นว่าเออพุธพฤหัสศุกร์นะครับมีงานเร่งรีบเต็มไปหมดเลยครับเพราะฉะนั้น ให้โฟกัสเรื่องของ งานดีๆว่างานเร่งงานด่วนงานปุบปับฉับพลันงานแก้ปัญหาการเจรจางานติดต่อต่อรองทุกๆอย่างมันจะมารุมมารวมกันในช่วงสัปดาห์นี้นะครับแสดงว่ากะว่าแบบสงกรานต์แล้วจะชิลๆนะฮะสบายๆไม่สบายนะมันมีอะไรแบบเร่งตั้งแต่วันแรกๆเลยนะฮะในการทำงานแต่ถ้าใครที่ไม่ได้หยุดงานโอเคสัปดาห์นี้จะดูยุ่งๆมีอะไรให้ทำมากมายเป็นพิเศษนะครับข้อดีคือผลสำเร็จดีการแก้ปัญหาได้ มีดวงอย่างนะครับระยะนี้ดาวประจำตัวของเรา โคจรเจอดาวเสาร์นะฮะดาวประจำตัวเราเนี่ยเลี่ยงเจอดาวเสาร์เด็ดขาด พอเจอทีไรแล้วมีความอึดอัดนะครับหรือว่ามีความรู้สึกแบบเหนื่อยใจเกี่ยวกับครอบครัวนะฮะกลายเป็นว่าสัปดาห์นี้ยังดาวดวงนี้มันเจอกันเฉยเลยดาวประจำตัวเราเจอดาวเสาร์ดาวเสาร์คือภาระดาวเสาร์คือความอึดอัดดาวเสาร์คือมีเรื่องไม่ได้ดั่งใจนะฮะที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวแล้วก็คนใกล้ชิดใกล้ตัวนะครับแปลว่าช่วงนี้คุณต้องสงบสติอารมณ์ดีๆแล้วก็พยายาม control อารมณ์ดีๆนะฮะเพราะว่ามันจะมีคนใกล้ตัวเนี่ยทำให้เราเหนื่อยใจทำให้เราไม่ค่อยสบายใจนะฮะทำให้เรารู้สึกทุกข์ใจนะครับนี่คือเรารู้ดวงล่วงหน้าเราจะได้เตรียมการแล้วก็จะได้เตรียมอารมณ์นะครับหรือก็แก้ปัญหาอะไรก็ตามก็แก้ได้ก็แก้ไปนะครับ แสดงว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่มีเรื่องแบบกังวลนะฮะไม่สบายใจแล้วก็ มีความอึดอัดนะครับในเรื่องของคนในครอบครัวหรือคนในวงตระกูลนะครับนี่ที่จะเกิดนะฮะแต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะฮะเพียงแต่ว่าเราเจอเหมือนกับว่าซ่อนไว้บอกใครไม่ได้อารมณ์บางอย่างที่เรารู้สึกกับใครใครบางคนที่เราอยากให้เขาเป็นแบบนั้นแบบนี้อยากให้เขาคิดแบบนั้นแบบนี้กับเราบ้างอะไรดีๆกับเราบ้างกลายเป็นเออไม่ได้ดังใจนะครับเนี่ยเราจะได้รู้ดวงล่วงหน้าไม่ต้องไปซีเรียสนะฮะใครคิดอะไรกับเราช่างเขานะครับเราคิดแล้วก็เรารู้ว่าตัวเราคืออะไรแล้วก็เรามีความสุขแบบไหนก็พอนะครับโอเคฮะประการต่อมาอันนี้ว่าเรื่องของความรักนี่ความรักเด่นนะฮะเด่นเลยแหละ ช่วงนี้ดาวคู่ครองคนรักนะฮะคือดาวพระศุกร์ ดาวศุกร์ช่วงนี้โคจรเป็น มหาอุดนะครับแฟนยังช่วยเหลือเกื้อกูลบางเรื่องได้แฟนจะคอจะมีความหวังหรือว่ามีอะไรให้เราช่วยเหลือแล้วก็บางทีมีโอกาสที่จะให้ช่วยแก้ปัญหาต่างๆนานาได้ถึงนี้ผมมองว่าถ้าเราเดือดร้อนเขาสามารถช่วยเหลือได้หรือถ้า เขาเดือดร้อนเราก็สามารถช่วยเหลือบางสิ่งเขาได้นะครับแต่โดยรวมแล้วก็ยังมองว่าดาวความรักยังเด่นอยู่มีอะไรปรึกษาหรือช่วยเหลือแก้ปัญหาแก่กันและกันได้ดีแฟนให้โชคให้ลาภนะครับช่วงนี้ อะไรที่เกี่ยวข้องกับแฟนหรือว่าแฟนเขาอาจจะทำอะไรให้เราแบบมีความสุขพิเศษนะฮะฉะนั้นก็ให้เราเข้าใจว่าโอเคนะช่วงนี้พอจะคุยพอจะปรึกษาหารือหรือว่าพอจะช่วยเหลืออะไรที่เกี่ยวข้องกับแฟนได้นะครับให้สบายใจอยู่ที่ได้ข้อสำคัญครับมันมีโชคลาภนะฮะในช่วงนี้แหละนะครับมีโชคมีลาภฟลุกๆนะฮะหรือว่ามีโอกาสที่จะได้ของขวัญของรางวัลของพิเศษของอะไรที่อยู่ๆก็ได้มานะครับเป็นได้ทั้งสิ่งของหรือว่าเงินทองหรือว่าโอกาสจังหวะใหม่ๆนะครับก็เลยมองว่าช่วงนี้มุมดาวในเรื่องของ มีโอกาสได้ของพิเศษหรือได้เงินหรือได้ซื้อของที่ถูกใจหรือได้ทรัพย์สินบางอย่างที่เราอยากได้มานานนะฮะเห็นไหมจังหวะดาวมันเด่นนะครับว่าไปครับในช่วงนี้มุมดาวถ้าใครที่เอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครก็จะสำเร็จนะฮะแสดงว่ามันมีโอกาสใหม่ๆจังหวะใหม่ๆหรือคนเข้ามาช่วยเหลือก็รีบคว้าไว้สำคัญอีกข้อนะฮะดาวพุธคู่กับดาวศุกร์นะฮะดาวคู่นี้เรียกว่าเป็นคู่ดาวแห่งการเจรจาติดต่อต่อรองการซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนหรือว่าจะคุยเรื่องผลประโยชน์ใดๆก็ตามนะครับแนวโน้มจะมีอุปสรรคก่อนเสมอและสำเร็จในภายภาคหน้าแสดงว่าทำกิจกรรมอะไรก็ตามระยะนี้ให้เตรียมความพร้อมในสิ่งที่คุณต้องทำก่อนนะฮะแล้วก็ลงมือทำเต็มที่นะครับนี่ผมก็เลยมองว่าใครที่ตั้งใจอยากจะทำอะไรพิเศษโอเคได้จะหาใครช่วยเหลือได้จะหาข้อมูลอะไรบางอย่างเพิ่มเติมได้จะลงมือทำเรื่องสำคัญสำคัญส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องผลประโยชน์หรือว่าเรื่องอะไรก็ตามมีเกณฑ์สำเร็จนะครับเห็นไหมฮะแนวโน้มตอนจบจบสวย แต่ก่อนที่จะจบนะครับวุ่นวายวุ่นวือกับเรื่องต่างๆนานาหรือต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นงานส่วนตัวหรืองานหลักนะครับมันจะมีปัญหาส่วนตัวก่อนเสมอนะฮะหรือว่ามีปัญหาจุกจิกก่อนเสมอแล้วค่อยมีทางแก้ทางออกในเวลาต่อมานะครับก็ให้สบายใจจุดนี้ได้ข้อสำคัญระยะนี้ครับมุมดาวเกี่ยวกับคนเมตตาผู้ใหญ่เมตตานะครับจริงๆหัวหน้าผู้ใหญ่ผู้บัญชารุ่นพี่ลูกพี่ใครก็ตามที่มีส่วนได้ส่วนเสียในเรื่องผลประโยชน์ส่วนตัวของเรานะครับ เขาพูดนั้นหรือท่านพูดนั้นจะช่วยเหลือได้เพราะว่ามีอะไรต้องคุยนะฮะมีอะไรต้องปรึกษาหารือนะฮะแล้วก็ประการต่อมาดวงช่วงนี้ มันมีอย่างที่บอกว่างานใหม่ๆงานงอกนะครับก็เรียกว่าพยายามโฟกัสตั้งใจทำดีๆผมเลยมองว่ามีโอกาสที่จะ ได้ผลประโยชน์เต็มๆนะฮะจากการแก้ปัญหาจากงานนอกที่ไม่ใช่งานหลักแล้วก็มีโอกาสได้เงินทองหรือทรัพย์สินพิเศษเข้ามานะครับก็โอเคนะฮะว่าไปสัปดาห์นี้หลากหลายเรื่องนะครับแต่ถ้าห่วงก็คือคนที่เลื่อนนัดผิดนัดผิดสัญญาผิดคำพูดผิดวาจามากมากกว่านะฮะเรื่องงานเรื่องเงินผมมองว่าคน control ได้ดีขึ้นด้วยแหละนะฮะแล้วก็มีโชคดีๆให้เราชื่นใจด้วยนะครับโอเคนะครับระวังเรื่องคนอยู่ด้วยนะไปเลยครับมีความสุขบ้างครับเป็นกำลังใจครับสู้กันต่อสวัสดีครับ